วันนี้ก็เป็นวันที่3ของเดือนพฤษภาคม 2535 ก่อนที่จะพูดอย่างอื่น ก็ขอเล่าเรื่องเมื่อคืนสักหน่อยหนึ่งดีไหม รู้เปล่าเรื่องอะไร เมื่อคืนนี้ตั้งใจว่าจะเรียอะไรนะแต่ไม่ได้เรียอะไร ต้องเริ่มวันนี้มั้ง เมื่อคืนนี้ มีเวลาน้อยเพราะว่า พอสมาธิกรรมฐานเสร็จ ท้องก็ควร จะไปส้วม ไม่ต้องแก่ ไม่ได้ชวนมาด้วยแล้วเพราะไม่ทัน กลับมาเหลือเวลาน้อย ก็มายุ่งกับเครื่องตั้งเวลา แต่ความจริงหลายเดือนมาแล้วจะมาไม่ได้ตรวจ จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท จำให้ดีนะ หลายเดือนก็ป่วยมาก แต่ละเดือนบางเดือนก็ต้องหิ้วขึ้นไป เมื่อคืนนี้รู้สึกมีกำลังใจนิดหน่อยมีกำลังนิดหน่อย มานั่งดูเวลาได้2 นาที จะหมดเวลา ก็นึกถึงคนที่อยู่ข้างนอก มีข่าวว่ามีคนยืนอยู่ข้างนอกนะ ยืนยาวเหยียด ก็คิดในใจว่าคนที่ต้องมายืนฟังธรรมแบบนี้ ถ้าบารมีไม่ดีจริงไม่ยืนอยู่ได้ หนึ่งยืนเมื่อยสองยุงกินลิ้นกัดใช่ไหม ไม่สะดวกทุกอย่าง ก็ลองดูคนที่ยืน ว่ามีบารมีเข้มแข็งขนาดไหนที่มายืนอยู่ได้ พอดูไปพักตกใจ ก็เห็นสปอตไลท์ในอก สว่างจ้าเลยสปอตไลท์มันเยอะจริงไม่ทันนับ เพราะเวลามันน้อย แล้วก็หันมาดูคนชั้นบน ที่ก็ไหน แคลมันยักษ์เหมือนกันหมด เยอะจริงๆพอจะดูชั้นล่างหมดเวลาพอดี <laughs> นี่จริงๆนะ พอจะหันมาดูชั้นล่างเห็นแสงขึ้นพราวแสงสว่างนะแต่ว่าใช้เห็นใจ ไอ้แสงไม่จากใจก็พอดีหมดเวลาต้องเลิก วันนี้ใครอยากให้ดูก็สั่งมาก่อน <laughs> แต่พักนะพักน้อยแนวนะ ก็เป็นว่าเมื่อคืนนี้แนะนำ เรื่อง พระสกิทาคามี ต้องถือว่าแนะนำอ่อนไปสำหรับคนที่เห็นจิตใจ กำลังใจเขาเข้มแข็งกว่านั้น สว่างมาก จะบอกเหมือนดวงโคดวงโคนั้นไม่ใช่มันเหมือนสปอตไลท์ในอกนะ ดวงโตขนาดนี้ สว่างพราวระยับ ยังรู้สึกว่าอ๋อเขามีบารมีเข้มแข็งแบบนี้ที่จะมายืนอยู่ได้ แล้วก็ไปห่วงคนชั้นบน ชั้นบนเดี๋ยวก็ไกลเกินไป ก็พราวอีก พอจะดูชั้นล่างมันหมดเวลาพอดีแม่ เวลาระยำ หมดจริงๆที่มาต้องเลิกเวลาก็เป็นเวลา ดังนั้นวันนี้ก็ไม่ขอแนะนำอย่างอื่นทั้งหมด จะแนะนำทั้งหมดก็จุดที่บรรลุมรรคผลเท่านั้น สำหรับญาติโยมที่มาใหม่นะญาติโยมนะ คนที่มาใหม่ก็จะคิดว่าเราสู้คนเก่าไม่ได้แต่ไม่แน่นอนนะ เก่าลายคามก็ไม่เป็นไร ถ้าเก่ากลาจะหนักใจนิดหน่อย เก่าลายคามยิ่งเก่ายิ่งแพงทำไมยิ่งดี ก็เป็นว่าสำหรับญาติโยมใหม่ๆก็เพิ่งทราบว่าการเจริญพระกรรมฐาน เราต้องการหนีความทุกข์ ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากความเกิด ความเกิดเป็นทุกข์ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ การประกอบกิจการงานต่างๆมันเหน็ดเหนื่อยเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงเป็นทุกข์ ก็รวมความว่าเราเกิดมาเป็นคนเราทุกข์หนัก แต่ก็ทุกข์อย่างน้อยกว่าอบายภูมิ อบายภูมิคือมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไอ้ที่ทุกข์มากกว่าเราเยอะ ถ้าเราจะเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหม อันนี้หมดทุกข์แต่ เขาไม่มีทุกข์ แต่ว่าเขาจะมีความสุขชั่วคราว ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดใหม่ ตัวอย่างก็ที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่ทั้งหมด เคยเกิดเป็นเทวดามาบ้างนางฟ้ามาบ้างเป็นพรหมมาบ้างเยอะแยะหลายรอบ กว่าจะรู้จักทุกข์ได้จะเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเยอะ ก็ไอ้ตัวทุกข์ตัวนี้เป็นอริยสัจ อริยสัจตัวที่มีความสำคัญมาก ในการหนีทุกข์ ก็อาศัยศีลสมาธิปัญญา มันจะหนีได้ยังไง ก็อาศัยเบื้องต้นขอให้ทุกคนมีศีลเป็นพื้นฐาน สมาธิขึ้นกับศีล ถ้าศีลบริสุทธิ์จิตก็มีสมาธิ ถ้าสมาธิตั้งมั่นจิตก็มีปัญญา เมื่อทั้งสามอย่างนี้ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยต้นหน้า จงพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นขั้นแรก ถ้าศีลบริสุทธิ์ได้สมาธิมีเอง ถ้าศีลทำจิตใจเยือกเย็น เมื่อมีสมาธิแล้วปัญญาก็เกิด ยากไปหน่อยนะ ยากไปก็ต้องพูด อันดับแรกจริงๆที่สมาธิจะทำขึ้นมาได้ ก็ทุกคนนึกถึงลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกถ้าภาวนาตาม บทภาวนานี้ไม่จำกัดใครคล่องแบบไหนว่าตามนั้นมีผลเหมือนกัน ถ้าญาติโยมที่ไม่เคยฝึกมาก่อนนะใช้คำภาวนาพุทโธ ให้ใจเข้าแล้วมาพุทธใจออกแล้วพุทโธ ถ้าถามว่าภาวนาพุทโธได้เป็นไงต่อไปก็ตอบว่าไม่เป็นไง ที่เป็นสุข คำว่าพุทโธเป็นพระนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าจิตเรานึกถึงพุทโธเป็นปกติ นั่นก็หมายความว่าเวลาว่าง เวลาทำงานอาจจะไม่นึกถึงเวลาคุยกันอาจจะไม่นึกถึงไม่เป็นไร เวลาว่างจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทโธ การนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะใช้เวลาเล็กน้อย แต่ก็บังเอิญตายในเวลานั้น ก็ไปสวรรค์ได้ทันที อย่างตัวอย่างในพระกุณรีเทพบุตร เมื่อเราไปหลายเที่ยว ท่านผู้นี้ตระกูลของท่านไม่นับถือพุทธศาสนา ท่านไม่เคยไหว้ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ เพราะเป็นพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ที่สอนพราหมณ์ ในใจของพราหมณ์ แต่เวลาจะตายจริงๆพ่อแม่ช่วยไม่ได้ นึกในใจว่าพ่อแม่มาช่วยเราไม่ได้ทรัพย์สินจะเป็นมหาเศรษฐีก็ช่วยไม่ได้ เขาลือกันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระสมณโคดม ใจดี ท่านต้องเพราะไม่ว่าใครก็นึกถึงพระพุทธเจ้าในเวลานั้น ให้มาช่วยหายป่วย ก็พอดีตายเวลานั้นพอดี เมื่อตายเวลานั้นอาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้า ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า1,000 บริวาร ในการนึกภาวนาพุทโธญาติโยมพุทธบริษัทนี่อย่างน้อยนะ เขานึกถึงนิดเดียว เขาก็ไปสวรรค์ได้ แล้วต่อมาทั้งที่กำลังเป็นเทวดาอยู่ ฟังเทศจากพระเจ้าเองจบเดียว เป็นพระโสดาบัน อันนี้ไม่ยากเลยนะ เรื่องการภาวนาพุทโธนี่ก็มีหวังนิพพานได้ ถ้าเราเป็นพระโสดาบันก็นิพพานแน่นอน เขาบอกว่า ตอนนี้สำหรับต่อไปก็จะพูดรวม วันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ขอพูดรวมๆจุดในการบรรลุคือว่าเท่าที่ดูแสงของจิตเมื่อคืนนี้ ข้างล่างสว่างมาก แต่ไม่ทันเห็นจิต ถ้าแสงสว่างพุ่งขึ้นไปนะไม่ทันลงมาจากข้างบน ก็รู้สึกว่าดีใจ เอาเดือนหน้าใหม่นะ เดือนหน้าถ้าใครอยากจะรู้ว่าวางเดิมพันคนละหมื่นละหมื่นละหมื่น ถ้า10,000ไม่สามารถจะรู้ได้ก็ยึดเดิมพัน ถ้ารู้ได้ต้องเติมใหม่2,000นะ ก็เป็นว่าวันนี้ก็พูดตอนบรรลุ ความเป็นพระโสดาบัน ตัดสัญญาได้3อย่าง คือหนึ่งสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามสีลัพพตปรามาส สกายทิฏฐิของพระโสดาบันก็ดีของพระสกิทาคามีก็ดี ไม่เหมือนพระอรหันต์และพระอนาคามี เพราะว่าพระโสดาบันก็ตามพระสกิทาคามีก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่ามีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่ศีลบริสุทธิ์สกายทิฏฐิตัวนี้ก็ตัดนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คิดว่าชีวิตของเราที่เกิดมานี่มันต้องตาย คือมันต้องตายแน่นอนจะตายเร็วตายช้าก็ตามก็ต้องตาย ประการที่สองวิจิกิจฉา ตัดความสงสัยในความมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจ ประการที่สามมีศีลบริสุทธิ์ อันนี้เอาย่อๆนะจำง่ายๆนะ เป็นว่าท่านหมู่ใด ถ้าตื่นขึ้นมาเช้านึกถึงความตาย ที่ว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้ ถ้าตายแล้วก็ไม่ยอมไปอบายภูมิ เราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าอารมณ์ทรงอย่างนี้ทุกวัน ท่านถือว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบัน เอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆตามหนังสือ ซึ่งท่านที่เห็นแสงเมื่อคืนเนี่ยไม่ทราบว่าได้อันดับไหน ต่อไปอันดับที่สองพระสกิทาคามี ก็ตัดสัญญาสามเหมือนกัน คือหนึ่งสกายทิฏฐิมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย สองไม่สงสัยในความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามมีศีลบริสุทธิ์ เพราะว่าตามท่านนะ ถ้าความจริงพระสกิทาคามีต้องเป็นกำหนด หลังจากนั้นก็มีอารมณ์ เห็นโทษของความโลภ ไอ้ความโลภกับความขยันนี่มันไม่เหมือนกันนะ จะเห็นคนเขาขยันหาเขาโลภกันไม่ได้เขารวยแล้วเขาจะทำมาหากินแล้วเขาไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในความเป็นอยู่ เขาต้องหาเครื่องผูกไว้เป็นของธรรมดาไม่ใช่โลภ ความโลภหมายถึงว่าการอยากจะแย่งเขาการอยากจะโกงเขานี่เป็นต้น อยากจะรักจะขโมยเขาเป็นต้นนี่คือความโลภ ถ้าเขามีความขยันหมั่นเพียรนั่นเป็นสัมมาอาชีวะ เขาจะรวยแสนรวยขนาดไหนก็ต้องทำมาหากินเป็นของธรรมดา แต่กินของเก่าเฉยๆเดี๋ยวก็หมด หมดก็จะมีความเป็นทุกข์ หนึ่งเห็นโทษของความโลภ ความโลภการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นก็ดีโกงเขาก็ดีคือการสร้างศัตรู ในเมื่อเรามีศัตรูมากเราก็มีทุกข์มาก เรามีศัตรูน้อยเรามีทุกข์น้อยเราไม่มีศัตรูเลยเราไม่มีความเป็นทุกข์ ประการที่สอง เห็นโทษของความโกรธ พระโสดาบันจะมีความโกรธเป็นธรรมดาแต่ไม่จองร้างจองผลาญใคร ไม่ว่าพระสกิทาคามีท่านบอกทำความโกรธให้อ่อนลง ความโลภอ่อนลงความโกรธอ่อนลง การบรรเทาความโกรธพระสกิทาคามีก็มี พระวิหารสี่เป็นปกติ หนึ่งเมตตาความรัก เราจะรักตัวเราเองรักคนอื่นเท่ากับตัวเรา สองก็นาความสงสาร เราหวังจะเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขตามวิสัยที่เราอยู่ทำได้ สามมุตุตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดียินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย ตัวเวทีเวขาวางเฉยหมายความว่าสิ่งใดที่กระทั่งมันเกินวิสัยเราที่จะช่วยได้ เราเฉย ไม่ซ้ำเติมเขาถ้าเขาไม่ทุกข์ ในเมื่อจิตทรงพรหมวิหารสี่จะเป็นปกติมันก็เผลอบ้างอะไรบ้างของธรรมดามันตัดไม่ได้หมด ถ้าสกิทาคามีให้ตัดความโกรธไม่ได้หมด เพียงแค่บรรเทาลง ตอนเช้าคิดว่าหนึ่งวันนี้เราจะมีความรักในคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกประการที่สองถ้าใครมีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ประการที่สามถ้าใครได้ดีเราไม่อิจฉาริษยาเขาเราก็ยินดีด้วย การที่สี่ถ้าใครเพลี่ยงพล้ำมีความทุกข์เราไม่ซ้ำเติม ถ้าเราช่วยได้เราจะช่วยเราช่วยไม่ได้เราจะวางเฉยไม่ซ้ำเติม ถ้าคิดอย่างนี้เสมอ ไอ้ความโกรธมันก็บรรเทาตัวลง มันแค่บรรเทานะ แล้วต่อไปความหลง พระโสดาบันกับพระสกิทาคามียังมีความหลง พระโสดาบันก็ยังหลงมากกว่าพระสกิทาคามี แต่ความหลงของท่านไม่มีโทษคือไม่ลืมความตาย ดูตัวอย่างพระนางวิสาขามหาอุบาสิกา เครื่องแต่งตัวราคาตั้ง16 โกฏ นะ มีคนยกได้3 คนคือนางวิสาขาคนหนึ่ง นางมนตาสีคนหนึ่งชาวบ้านบางคนหนึ่ง ตอนนั้นยกไม่ขึ้น แต่ในเมื่อแต่ว่าความหลงของท่านเป็นโสดาบันแต่ท่านไม่ลืมความตาย ไอ้หลงความสวยสดงามนี่มันไม่เป็นโทษ การบรรเทาความหลงของสกิทาคามีก็พิจารณาขันธ์ห้า ความเกิดความแก่ความป่วยไข้ไม่สบายความพลาดพลาดจากของรักของชอบใจ ความตายในที่สุด ให้พิจารณาตามความจริงคนเราเกิดมาแล้วเป็นทุกข์ พบกับความทุกข์คือความแก่ เมื่อทรงชีวิตอยู่ก็มีความป่วย ถ้ามีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายเป็นที่สุดที่อย่างหนึ่ง แต่ประการที่สองร่างกายของคนไม่เป็นของสะอาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเราเอง ภายในเรารู้ว่ามันสกปรกขนาดไหน อุจจาระก็สกปรกปัสสาวะก็สกปรก น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองก็สกปรก ความสกปรกไม่มีแต่ร่างกายมันซึมมาของภายนอกเป็นไงใครเป็นต้น ช่วงความว่าพระสกิทาคามีเห็นโทษของความหลง ถ้าเราหลงผิดที่ร่างกายจะทรงตัวก็จริงมันไม่ทรงตัวมันต้องตายในที่สุด มันมีความแก่ไปทุกวัน เมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วก็บรรเทาความหลงได้ นี่เรื่องสกิทาคามีนะ แต่ว่าชุดเมื่อคืนที่เห็นนี่หลายคน เลยสกิทาคามี แต่สว่างของใจนะ แต่สว่างของจิตเนี่ยเลยสกิทาคามี เมื่อเห็นแล้วจะมีความรู้สึกว่าเราแนะนำต่ำไป แนะนำเฉพาะสกิทาคามีที่ต่ำไปเมื่อคืนเฉพาะสกิทาคามี ต่อไปก็เป็นเรื่องของพระอนาคามีที่ศึกษาเพื่อรู้นะ ถ้าอนาคามีแปลผู้ไม่ครองเรือน จะอยู่บ้านได้ ใช่ไหม ไม่ครองเรือนจะอยู่บ้านได้ ถ้าหมายความอยู่เฉยๆอยู่อย่างพระ พระอนาคามีก็ตัดกิเลสสองตัว คือหนึ่งกามฉันทะ สองปฏิฆะ กามฉันทะคือตัดความรู้สึก มีความกระสันในระหว่างเพศเขาพูดง่ายๆตัดความรู้สึกไปเลย ปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่ชอบใจคือความโกรธไม่มี ตัดสองข้อ ถ้าเรากามฉันทะในมาตัดที่สกายทิฏฐิกาสุภกรรมฐาน สำหรับพระอนาคามีพิจารณาร่างกายของตนเองก็ดีของเราเองก็ดี ก็เห็นเรื่องของสกปรก เห็นคนพับมองตัวเองปั๊บ ไม่เห็นแต่ผิวหนัง เห็นลึกเข้าไปข้างใน มีความว่ารู้สึกว่าร่างกายของคนที่เรามองว่าดีมันแค่ผิวหนัง ลอกหนังทิ้งไม่มีใครอยากมองใช่ไหม เหลือแต่เนื้อ ลอกเนื้อไปเห็นตับไตไส้ปอด ในตับไตไส้ปอดทั้งหมดในกระเพาะเป็นต้นมีอุจจาระมีปัสสาวะ มีอาหารใหม่มีอาหารเก่า จะเป็นความสกปรกโสโครก พระอนาคามีจึงตัดตัวที่ออกทิ้งไป เห็นว่าร่างกายของเราก็สกปรกร่างกายของอื่นก็สกปรก ความปรารถนาในร่างกายไม่มี ทั้งนี้อาศัยสุภกรรมฐานของกายกับการรู้สึกคู่กัน อสุภะแปลว่าไม่อสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งาม กายคตานุสติว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพราะร่างกายนี้มันสกปรก ในเมื่อเห็นร่างกายสกปรกของสกปรกทั้งหมดไม่มีใครต้องการต้องการทำความสะอาด ก็เลิกความต้องการหมดความต้องการไป ต่อไปข้อที่สองพระสกทาคามีก็ปฏิฆะความไม่พอใจ อารมณ์ที่ไม่พอใจพระสกทาคามีก็ตัดไปด้วยอำนาจของ พรหมวิหารสี่ หรือว่าศีลสี่ตอนนี้พูดแล้วว่าคือ โดยเฉพาะอย่างนี้จะมีพรหมวิหารสี่ปกติความโลภจะถอยทีละน้อยน้อยพอถึงอนาคามีปั๊บ ก็ตัดขาดไปเลย ก็ลงความว่าอนาคามีไม่มีความกระสันในระหว่างเพศหนึ่ง ประการที่สองไม่มีความโกรธ ในเมื่ออารมณ์ทั้งสองอย่างมันไปจากใจจิตก็มีแต่ความสุข วิธีตัด ก็พูดมาแล้วนะ ว่าความโกรธตัดด้วยพรหมวิหารสี่ก็ได้ก็ศีลสี่ก็ได้ ตอนนี้ เราจะนึกว่าอยู่ๆเราจะเป็นอนาคามีมันก็ลำบากเหมือนกันนะ ความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเริ่มต้นอนาคามีที่ญาติโยมนะ สิ่งที่น่าสังเกตมีอยู่ข้อหนึ่ง คือนั่นคือศีลแปด จิตเริ่มเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี พอพ้นจากพระสกิทาคามีมาแล้วนะ เริ่มเข้าเป็นอนาคามีมรรค ตอนนี้จิตใจไม่ต้องการศีลห้า เห็นว่าน้อยเกินไปต้องการศีลแปดเพื่อไปถึงพรหมจรรย์อันนี้เป็นข้อสังเกตนะ ถ้าอยากจำได้ไหม ได้เลย ได้หมดดีได้มั่งไม่ได้มั่งไม่ได้ เมื่อตอนคุณหนุ่มๆไม่ได้นะ ที่ตอนแก่เริ่มได้นะ ใช้ได้ นี่ว่าแก่อยากคิดมาก นี่เป็นข้อสังเกตนะ ตอนนี้อนาคามีตัดเป็นสองแล้วเป็นห้าอย่างด้วยกัน สังโยชน์มี10หรืออีกห้าอย่างเป็นเรื่องพระอรหันต์ นี่เล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าใครทำได้เพียงไหนจะได้รู้ เหลืออีกห้าหนึ่งรูปราคะ ความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานไม่มี สองอรูปราคะ ความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานไม่มีข้อที่หนึ่งรูปฌานข้อที่สองอรูปฌานฌานที่ไม่มีรูป ตามธรรมดาคนเราจะมุ่งทำเฉพาะฌานเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเป็นฌานโลกี ถ้าถามว่าถึงโลกุตระแล้วก็ไม่มุ่งฌาน มุ่งสมาธิพอสบายใจเอาเครื่องไปกำลังตัดกิเลส ฉะนั้นถึงเมื่อพ้นสิ้นอนาคามีไปแล้วพ้นไปแล้วจะเข้าอรหัตมรรค ก็เริ่มตัดกิเลสสองตัวแรก คือรูปฌานกับอรูปฌาน คำว่าตัดไม่ได้หมายความทิ้งอรูปฌานอรูปฌานไม่ใช่นั้นไม่ได้ทิ้งไปนะ ยังรักษาอยู่ให้ทรงตัวอยู่เพื่อเป็นกำลัง แต่ไม่หลงไหลไปฝันว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นของดีที่สุดไม่ใช่นั้น ไม่คิดว่าดีเลิศ แค่รูปฌานกับรูปฌานนี่ไม่ใช่ดีเลิศ แต่เพียงว่าเป็นกำลังเพื่อทำจิตให้ตัดจิตมีแรงตัดกิเลสเท่านั้น ขั้นต่อไป ก็ตัดมานะการถือตัวถือตน การเห็นว่าเขาดีกว่าเราเราเสมอเขาเขาเร็วกว่าเรา นี่ไม่มีเราเห็นว่าคนคือคนร่างกายคือร่างกาย จะมีฐานะที่ใดก็ตามในการ32เหมือนกัน จะมีการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน คือว่าไม่รังเกียจในกันใช่ไหม ไม่หลงในรูปของเขาแต่ไม่ติดในรูปของเขา ไม่หลงในร่างกายของเราไม่ติดในร่างกายของเรา เพราะร่างกายของเราก็มีการ32เขาก็มีการ32เขาเกิดแก่เจ็บตายเช่นใดเราก็เกิดแก่เจ็บตายเช่นนั้น มันมีสภาพเหมือนกัน ต่อไปก็ตัดอุทธัจจะ อารมณ์ฟุ้งซ่าน เมื่อเราคิดว่าจิตคิดอย่างอื่นก็อยากเกิดบนสวรรค์ก็ดีอยากเกิดบนโลกก็ดีอยากเกิดบนมนุษย์ก็ดีไม่มีอีก มีจุดจุดเดียวคือพระนิพพานเป็นอารมณ์ ต้องการเฉพาะพระนิพพาน และตัวสุดท้ายก็ตัดอวิชชา อวิชชาคือฉันทะกับราคะ อวิชชาในขันธวรรคในพระไตรปิฎกได้แยกไว้สองตัวคือฉันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในมนุษย์โลกในโลกโลกโลก ไม่มี ราคะเห็นมนุษย์โลกในโลกของโลกสวยสดงามไม่มี เรามีความต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ไปไหม ไปนะ ก็เป็นว่าจบ ถึงพระอรหันต์นั่นเองนะ ขอย้อนอีกนิดหนึ่ง ย้อนให้ใส่ออกมา ว่าพระโสดาบันตัดสัญญาณ3 1 สักกายทิฏฐิ มีความรู้สึกร่างกายนี้ต้องตาย สองวิจิกิจฉา ไม่สงสัยในพระเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ สามศีลปตปรามาส รักษาศีลโดยเคร่งครัดอย่างนี้เป็นพระโสดาบันกับสกิทาคามี สำหรับพระอนาคามีตัดอีกสองคือกามฉันทะ หมดความรู้สึกในกามคุณ สองปฏิฆะ หมดความรู้สึกในความโกรธความไม่พอใจ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาทำขึ้นมาอาศัยกฎของกรรมบังคับ คนทุกคนอยากดีแต่ทำดีไม่ได้เพราะผลกรรมกรรมที่รับหน้าบังคับมา ถ้ากุศลก็โดนใจก็ทำความดีอกุศลก็โดนใจก็ทำความชั่วเป็นเรื่องของกรรม สำหรับอรหันต์ ก็ตัดรูปราคะคือไม่หลงในรูปฌาน ไม่หลงในอรูปฌาน ไม่ถือตัวไม่ถือตน จิตอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านมุ่งพระนิพพานในอารมณ์ แล้วก็ ไม่เห็นว่ามนุษย์โลกเป็นโลกพรหมโลกสวยสดงดงามและน่าอยู่น่าอาศัย จิตใจต้องการจุดเดียวคือนิพพานอารมณ์เป็นสุข ลองความว่าพอถึงอรหันต์ปั๊บจิตใจมันถือเป็นกฎธรรมดาหมด คือยอมรับเราถือกฎธรรมดาทุกอย่าง อะไรก็ตามถ้าเป็นสมบัติของธรรมดายอมรับทั้งหมด ความเกิดขึ้นรู้ว่าเกิด ความแก่เข้ามาถึงก็ไม่ทุกข์ รู้แล้วมันจะแก่ ความป่วยเข้ามาถึงก็ตามใจ ก็ทราบว่าการมีชีวิตอยู่มันต้องป่วย อาการพัดพลาดจากของรักของใจมีขึ้นถือว่าของธรรมดา ความตายเข้ามาถึงบอกดีเราจะไปนิพพาน เมื่อถึงนิพพานก็จบกันบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านเสียงก็ไม่ไหวเต็มที ตอนนี้ไปเราตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน